ปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรัง
ครบรอบ ห้าสิบ ปีสถาปนาไทยจีน ก็อัญเชิญพระเขี้ยวแก้วประดิษฐานที่ท้องสนามหลวง เป็นเวลา เจ็ดสิบห้า วัน ก็มีบริษัท Axis เป็นแม่งานนะครับ แล้วก็ทางเราเป็น พี เอส ซี ดูแลระบบแสงเสียงทั้งหมด ตามโจทย์ที่ลูกค้าวางมาให้ แล้วเราก็ดีไซน์แล้วก็กำหนดอุปกรณ์มาตรฐานเข้าติดตั้งงานควบคุมงาน ออกการเตรียมงานใช้เวลาสั้นมากครับ เราเหลือเวลาทำงานอยู่ประมาณแค่ประมาณหนึ่งเดือนเอง เตรียมทุกอย่างแล้วก็ดีไซน์ออกแบบ ปัญหาใหญ่คือหาอุปกรณ์ให้มันเหมาะสมกับกับงานว่า เจ็ดสิบ กว่าวันเนี่ยทำยังไงอุปกรณ์ที่จะทนทานอยู่ได้ในกับสภาพอากาศทั้งร้อนทั้งเย็นทั้งฝน
ปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสา
ใช้ลำโพงรวมแล้วเนี่ยกว่าร้อยใบ บางวันฝนตก บางวันแดดออก บางวันเย็น บางวันร้อน เราก็เลยต้องมองลำโพงที่สามารถอยู่ได้ถึง เจ็ดสิบ วันโดยที่ไม่ต้องดูแล Outdoor ทั้งหมดเนี่ยเราใช้ DIVA ดี แอล สองศูนย์แปด ที เป็นลำโพง แปด นิ้ว Waterproof กันน้ำกันฝน เพราะว่าวันนี้เมืองไทยเนี่ยเอาแน่นอนไม่ได้ ใช้ตามจุดนิทรรศการจุดละ สอง ใบ สอง ใบ สอง ใบ จากที่เราทดสอบแล้วเนี่ยทีแรกเราเอาเบอร์ใหญ่ สิบห้า นิ้วติดเนาะโอ้มันดังเกิน หน้าแต่ละนิทรรศการเนี่ยกว้างประมาณไม่เกิน ยี่สิบ เมตร เราก็เลยเปลี่ยนเป็น DIVA ดี แอล สองศูนย์แปด ที แปด นิ้วก็สามารถ cover พื้นที่ได้ หน้ากว้างประมาณ ยี่สิบ เมตร ลึกประมาณ สิบ เมตร ถึง สิบห้า เมตร ถามว่าทำไมเราถึงใช้ ดี แอล โจทย์ที่แรกเลยพอเรารับมาเนี่ยพี่ดน AUDIOCITY แนะนำ DIVA มาให้เรานะครับ ส่งมาให้เรา test จนเราพอใจแล้ว แล้วก็ด้วยจำนวนเนี่ยที่มากพอสมควร พี่ดนก็สามารถ support ให้เราได้ในเวลาที่มีอยู่ สิบ กว่าวัน ระบบเสียงเนี่ยเราแบ่งออกเป็นจุดย่อยๆเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ จุด แล้วก็ต้องลิงก์สัญญาณกันได้ทั้งหมด ก็เดินไฟเบอร์รอบงาน แบ่งเป็น stage box จุดย่อยๆประมาณ หก จุด สามารถ control จากบอร์ดใหญ่ได้ แล้วก็ส่งสัญญาณลิงก์กันได้ทั้งงาน คุณจะพูดไมค์หน้างาน หลังงาน กลางงาน เราใช้ wireless ตัวเดียวกันเดินได้ทั้งหมดเลยครับ